ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ทำไมเซิร์ฟเวอร์พัง
ไม่ได้แก้โค้ดเลยอยู่ๆล่มเฉย
สรุปแล้วผมอะเจอปัญหาว่าเป็นที่ log
ทีนี้พอ log กลางเนี่ย Centralized Server เนี่ยมันมีปัญหามันค้างมันช้ามันอะไรไม่รู้ล่ะ log driver อ่ะมันก็เหมือน buffer เอาไว้แล้วพอ buffer มันเต็มมันก็จะหยุดการทำงานไปเลยแอปก็ค้างไปเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้มาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งใน EP นี้นะครับเรามีเรื่องเราที่เราอยากจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับต้นเรื่องมันเริ่มมาจากเจมเคยเจอปัญหาปัญหาหนึ่งเดี๋ยวให้เจมเล่าดีกว่าว่าปัญหาที่เจมเคยเจอคืออะไร
จริงๆก็ต้องบอกว่าเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆปัญหาคือเป็นปัญหาโลกแตกของ Software Engineer นะครับผมก็คือเคยได้ยินเนาะพี่ชาร์ปว่าแบบก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ทำไมเซิร์ฟเวอร์พังฉันไม่ได้ทำอะไรนะอยู่มันล่มไปเลยอะไรอย่างงี้อืม
อ่า ไม่ได้แก้โค้ดเลยอยู่ๆล่มเฉย
เออใช่ไม่ได้แก้อะไรเลยล่มเลยไม่ได้ deploy อะไรใหม่ด้วยของเจมแบบไม่ได้
อ่า
deploy ใหม่มาประมาณเป็นเดือนอะแล้วล่มไปเลยสรุปแล้วผมอะเจอปัญหาว่าเป็นที่ log
log ตัวการสำคัญเลย
ใช่เป็นที่ log ครับ
ทุกคนก็น่าจะ log อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าทำไมจู่ๆ
คือ อืม
log ถึงทำเซิร์ฟเวอร์ล่มได้
เจมก็เลยมองว่าเออมันน่าสนใจดีนะก็เลยเอามาคุยกับพี่ชาร์ปเลยเกิดเป็น EP นี้ขึ้นมา
ครับ
ครับ
อ่ะเล่าก่อนว่าเหตุการณ์ที่เจอเป็นยังไงแล้วก็ตอนนั้นแบบ เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเราจะแก้ปัญหามันยังไงเนาะ
เอาเป็นแบบเข้าถึง point เลยก็คือก็งงว่าทำไมเซิร์ฟเวอร์ตัวเครื่องตัว API ของเราเนี่ยทำงานไม่ได้
อืม
ครับผมแล้วก็เป็นจริงๆเป็นทั้ง2ตัวเนาะเป็นทั้ง Database กับตัว API แต่จริงๆเดี๋ยววันเนี้ยแอบ spoil นิดนึงเรามี example แต่ example ของเราที่เรามาโชว์เนี่ยจะเป็นของตัว API ไม่ใช่ของตัว Database
ครับอืม
ปัญหาหลักๆเลยอะครับภาพที่เจอก็คือ log อะไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น log ไม่ feed log ไม่อะไรทั้งนั้น
อ่า
แต่ว่าทำให้แอปพลิเคชันหรือ Database เราค้างไปเลยยกตัวอย่างในของ Database ที่เจมเจอก็คือ Database อะครับปกติแล้ว เขาจะทำตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ execute query ต่างๆเขาก็จะมี log มาว่าเกิด query อะไรเหมือนเป็น audit log ถูกไหมครับ
อืมครับ
คราวเนี้ยพอเขาส่งไปหา พอ log ที่พ่นออกมาเนี่ยจะถูกส่งไปหา log server ที่ผมใช้อย่างเช่นตัวเป็น Fluentd หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็น
เขาส่งไม่ไป
อืมเป็นเส้น
เพราะ connect ไม่ได้
มันเป็น Centralized Log เนาะ
อืม ใช่ครับ
เป็น Centralized Log
พอเขาส่งไม่ได้เนี่ยมันเลยทำให้ตัว query นั้นน่ะ ล็อกไป
ครับ
มันเลยเกิดทำให้เกิด deadlock ไปเลยแบบ query run แบบลำบากแบบช้าเลย database เริ่มช้าเริ่มแบบ crash ในตัวฝั่งของ
อืม
API ก็เหมือนกัน
ครับ
เป็นปัญหาเดียวกันใช่
ใช่ ก็คือพอ มัน log ไม่ได้เหมือน Database ก็ช้าแอปมันต่อไปที่ Database Database มันก็ไม่ response แอปก็เลยมีปัญหาและแอปเองเนี่ยก็
อืม
log ด้วย แล้วมันก็พยายามจะ ship log เหมือนกัน
ใช่
มันก็มีปัญหาตามไปถูกไหม
ถูกต้องครับของพี่ชาร์ปเคยเจอปัญหาแนวแบบเกี่ยวกับ
อ่า
log อะไรประมาณนี้ไหมครับ
เออจริงๆเคยเจออยู่นะตอนทำงานเมื่อสักเท่าไหร่นะ7 ปีก่อนโหนานมากนะตอนนั้นก็น่าจะ setup คล้ายๆกับของเจมเลยก็คือเรามีแอปและแอปเนี่ยเขียน log แต่ว่าแอปของพี่เนี่ยมันส่ง log เข้า Centralized Log ตรงก็คือแบบเราใช้ตอนนั้นใช้ Log4j แล้วเราก็ใส่เป็น
อืม
ที่เหมือนเป็น log แบบ Network Driver อ่ะ ก็มันจะ Log4j มันจะส่งตรงเข้า
ครับ
Centralized Log เลยนะส่งเป็นแบบ TCP ด้วย ทีนี้พอ log กลางเนี่ย Centralized Server เนี่ยมันมีปัญหา มันค้าง มันช้า มันอะไรไม่รู้ล่ะ Log Driver อ่ะมันก็เหมือน buffer เอาไว้ แล้วพอ buffer มันเต็ม มันก็จะหยุดการทำงานไปเลย แอปก็ค้างไปเลย นะมันก็เลยทำให้แบบเหมือนทำงานต่อไม่ได้เพราะมันรอเขียน
อืม <clears throat>
log อยู่ แต่นี้นานมากแล้วตั้ง7 ปีแล้วก็แบบจำฝังใจเลยนะครับเออแต่เจมส์ spoil ให้พี่ฟังว่าจริงๆ log ตัวเนี้ยของเราที่เจมส์ทำเนี่ยมันไม่ได้ log แบบ เออ คือมันเป็น Docker ที่ log ออก Standard Out
อืม
ปกติเลยแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าตัว
อา
Docker เรา config เอาไว้ config อะไรบางอย่างเอาไว้ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามา demo ให้ดูด้วยโอเคไปดู
ครับ
demo กันดีกว่า
อันนี้จริงๆคือผมจะให้ดูว่าจริงๆอะ Demo ที่ผมใช้จะใช้เป็นตัว Docker Compose อันเนี้ยตัวแอปพลิเคชันไม่ได้มีอะไรจะให้สนใจตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขอซ่อนตรงนี้ก่อน จะให้สนใจตรงนี้คืออันนี้คือ config ภาพเก่าของผมก็คือ ตัวเนี้ย Docker build ของอะไรปกติอยู่แล้วแต่จะให้สนใจตรง log ครับเราจะไปใช้ log driver ที่ชื่อว่า FluentD
อืม
ครับผมซึ่ง FluentD เนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ config อะไรเลย
ครับ
ไม่ได้มี config แบบใช้แบบเดิมๆเดิมๆแบบ
เออ
ไม่อาจจะไม่ได้
ก็
recommend ด้วยแบบ ใช้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรใส่ให้มันมี log ไว้ก่อน
มายังไงก็ใช้อย่างนั้นคน
เออ
config คนแรกอาจจะไม่รู้ว่าต้อง config ยังไงฉันก็คือใส่มาแล้ว work และ log เข้าและจบจบการแยกย้าย
ใช่ ถูกต้องครับ log เข้าแล้วจบคราวนี้เรามาดูในตัว node ของเรามั่งก็คือเป็นแอปพลิเคชันธรรมดาเป็นตัวที่ชื่อว่า simple log นะครับผมจะทำการ generate ตัว A เนี่ยมาประมาณ1ล้านตัวก็คือประมาณ1เมก
อืมอืม
มาเป็นตัวอย่าง นะครับผมแล้วก็ให้เขา console.log ซึ่ง console.log เนี่ยมันก็ควรจะออก standard out ถูกไหม
ใช
แล้วก็ส่งแค่นี้แล้วก็ส่ง
่
request กลับไปว่า log ฉัน complete แล้ว total byte อันนี้เจมลืมเปลี่ยนขอโทษนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร คราวนี้ครับเรามาลองดูกันตอนนี้เจมรัน Docker อะไรเรียบร้อยรอละระหว่างเราคุยกันผมมี Docker อยู่ตัวหนึ่ง อยู่ตัวนี้ ลืมบอกไปว่าจริงๆอันนี้จะมี proof 2อย่างก็เลย ตอนนี้ยังไม่ต้องตกใจที่จะเห็นว่าจะมี node 2ตัวนะครับจะมี node 1กับ node 1-1
อืมอืม
เราสนใจแค่ node ธรรมดาก่อนนะครับ
ครับอืม
คราวนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน Docker log เจมทำอย่างนี้ก็ให้ดู ลบ f ในที่นี้หมายถึงว่าจะดู log มีการเปลี่ยนแปลงยังไง
อืม
คราวนี้ครับถ้าเกิดเจมสั่ง Docker log แล้วเจมยิง Postman ไปหาตัวนี้
ครับ
ที่พอร์ต 3,000 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยเขาจะทำการปริ้นตัว A มา แล้วก็บอกว่า simple log เรียบร้อยแล้วนะ แล้วตัวเนี้ยครับมันจะวิ่งเข้าไปหา Fluentd โอ้ตัว A เยอะไป อันนี้คือภาพของ log ที่มาปกตินะครับผม คราวนี้ถ้าเกิดปัญหาที่เจมบอกว่าต่อ log ไม่เจอสิ่งที่เป็นปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอ้ยค้างไปแล้วครู่นะพี่
<chuckles> log เยอะเกินไป
ค้างจริงโอเคครับ
<chuckles>
คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเมื่อใดที่ log เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่ามันมี log ออกมาประมาณแบบ1 ล้านตัวออกมาเยอะมากเลยตัว A
อืม
แต่เราลองมาดูกันไหมว่าถ้าเมื่อใดที่ log ของเราเนี่ยปิดไปนี่คือตัว log Fluentd เนาะจริงๆอาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นไม่ใช่ตัวที่ Docker เดียวกัน แต่เพื่อให้เราเป็น demo ที่เห็นชัด เจมจะลองทำการ stop เหมือนประมาณว่าเขาไม่สามารถต่อ Fluentd ได้
อืมครับ
พอเรา stop ไปเนี่ย เรามาลองดูเลยอย่างแรกครับ request ยิงมาเฮ้ยก็เข้าได้ปกตินี่
อา
แต่เราลองมาดู Docker log กันอ่ะเมื่อกี้เราเพิ่งยิงไป1 นาทีที่แล้ว ไม่มี log เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองย้อนดูไปประมาณแบบ5 นาทีที่แล้ว มันก็ควรจะมีของตัวนี้เห็นไหมอุ้ยไว้ขอโทษครับ ใช่โอ้จะว่าล้านตัวเยอะไปเราจะเห็นว่าของอ่ะ มันไม่ออก standard out เลย แปลว่าถ้ามันไม่ออก standard out แปลว่าเหมือนเขาทำอะไร เจมรู้ตอนนั้นเจมก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเขาพยายามไปหาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามไปต่อ Fluentd แบบพยายามยิงไปหา Fluentd ก่อนที่จะมาเขียนลง standard out อ่ะ เหมือนการเขียนลง
อืม
standard out เป็นการบอกว่าฉันทำเสร็จแล้วจริงๆ ในนี้พี่ชาร์ปคิดเห็นว่ายังไงครับ ถ้าเป็นแบบทฤษฎีนี้
คือ มันอาจจะเหมือนกับว่ามันอาจเป็น internal working ของ Docker หน่อยนึงเนาะคือเวลาเราเขียนลง standard out เนี่ยตัวไอแอปพลิเคชันเราอ่ะมันจะต้องส่งข้อมูล
อืม
standard out ตัวเนี้ยครับวิ่งไปที่ตัว Docker Engine แล้ว Docker Engine เนี่ยมันก็คงจะทำงานตาม
อืม
log driver ที่ config เอาไว้ ซึ่งlog driver จริงๆของ
อืม
Docker มันมีหลากหลายนะก็อย่างที่เราใช้เนี่ยมันคือ Fluentd ทีนี้
ครับ
Docker Engine มันอาจจะทำงานมีลำดับในการทำงานบางอย่าง เช่น มันต้องส่งไปหา Fluentd เสร็จก่อน เราถึงจะสามารถเหมือน Docker log ออกมาดูได้
อืม
นะครับ ทีนี้พอมันส่งไปไม่ได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เรา log ออกมาไม่เห็นนะครับ แสดงว่ามันอาจจะยังค้างรอส่งอยู่ใน
อืม
อยู่ใน Docker Engine นะครับแต่แอปพลิเคชันเราอ่ะไม่ได้รับรู้เนาะใช่ไหมน่าจะไม่ได้รับรู้ว่าสรุปแล้ว
อืม ครับ ใช่
Docker มันส่งถึงหรือไม่ถึงมันก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อืม
ครับ คราวเนี้ยครับถ้าเกิดเรามองแค่ตรงนี้ก็ดูจบนี่ดูไม่มีอะไรก็แอปฉันก็ยังทำงานได้เนี่ยผมยิง Simple Log ก็ได้ปกติ
เออ
แต่ว่า once ว่ามี load มาเยอะๆมี load มาเยอะๆของตัว Docker Node นี้ Docker Stat ผมเปิด Docker Stat ตัวนี้ให้ดู ถ้าเกิดสมมุติเรามองว่ามี load มาเยอะๆตัว nature ของ Docker ครับถ้ามี load เข้ามาเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Docker เขาจะทำการ restart ตัวเอง อันนี้นึกกันออกใช่ไหมครับ Docker เขาจะ restart ตัวเอง
ทำไมมันถึง restart ตัวเองนะ
ส่วนที่เจมเข้าใจก็คือเมื่อใดที่ตัวคอนเทนเนอร์อะ CPU หรือ Memory Usage เขาเกิน limit ที่วางไว้อันนี้เจมวาง limit ให้น้อยนะจะได้เห็นภาพ
อ่า
อืม เขาจะทำการมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ efficient แล้วควรจะขึ้นตัวใหม่ที่มี resource เพียงพอสำหรับ ให้คนมาใช้เจมเข้าใจว่าอย่างนี้
ก็อาจจะแบบว่าพอ request เข้ามาแล้วmemory มันเกินมันก็ไม่มี memory รับ request ต่อแล้วมันก็เหมือนถูกคิวไปจัดเพื่อจัดการ
อืม
memory ให้มันมีประสิทธิภาพใช่ป่ะแล้วก็ start ตัวใหม่ขึ้นมามันจะได้เคลียร์
ครับ
memory ตัวเก่าทิ้ง
โดยคราวเนี้ยสิ่งที่เจมจะลอง test ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการ ทำตัว Apache Benchmark เป็น command เนาะ เพื่อทำการยิง concurrent เข้าไปหาตัว node ตัวนี้เพื่อให้ดูว่า เออ มันถ้าเกิดมีของเข้ามาเยอะๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคอนเทนเนอร์เรานะครับ เราก็ลองสมมุติไปสักประมาณ 1,000 request ก่อน ที่ concurrent user 10 คน
ครับ
นะครับผม ก็จะเป็น อันนี้เลยปึ๊บ
อืม
ก็ลองยิงไป <coughs> เราจะเห็นว่า CPU เริ่มพุ่งแล้ว ผมยิงไปลองอีก 1,000 จริงๆมันก็คือ lifetime เนาะมันอาจจะแบบไม่ได้พังปุบปับ เหมือนอะไรในเคสของเจมส์ก็คือ จะเจอประมาณแบบผ่านไปประมาณแบบชั่วโมงนึง แอปเริ่มค้างละ
อืม
อะไรประมาณนั้นครับผม
อืม
สมมติเจมยิงทั้งหมด3รอบ นะครับผมก็จะเป็นทั้งหมด 3,000 request เราก็ดูปกตินี่แอปพลิเคชันเราก็ยังไม่ได้ error อะไร คราวนี้เราลองสมมุติเลย ว่าถ้าเกิดว่าฉัน จะต้อง restart Docker หรือมีการแบบ redeploy อะไรบน production นะครับ Docker ลองดู stat ก่อน ก็ยังมา คราวนี้ผมสั่ง restart คือจริงๆอ่ะการสั่ง restart กับการที่ load ยิงขึ้นมาจนมันพัง restart เนี่ยมันเป็นเคสเดียวกันเนาะแต่แค่ อันนี้ผมลองสั่ง restart เพื่อให้เห็นผลที่เร็วขึ้น
อื
เห็นไหมครับว่าการสั่ง restart เนี่ยค้างไปแล้ว
อืมอืม
ค้างแบบ แล้วคราวนี้ผมลองกดยิง ตัว 3,000 ของผม พอร์ต 3,000 นะ ค้างไปแบบ มันไม่สามารถ restart ได้
อืมก็คือตอนนี้อาการมันเหมือนกับว่าrestart ก็ไม่ได้ รับ request ก็ไม่ได้แล้วนะครับอา
ใช่ คราวนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ผมจะเข้าไปดู stat ตอนนั้น อันนี้สิ่งที่ตอนเป็นตอนนั้นนะ คือถ้าเกิดว่ามัน force restart จะกดเข้าไปดู stat ใหม่อีกรอบ ดูอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
เหมือนเราทำอะไรกับ process นี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตว่าจริงๆแล้วเรามี node อยู่2ตัว อีกตัวหนึ่งอ่ะผม run ไว้ที่พอร์ต 3001 มันเป็นเฉพาะคอนเทนเนอร์ เห็นปะพอร์ตตัว 3001 ครับ มันยังใช้งานได้นะ
ครับ
ตัวคอนเทนเนอร์อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องทำ2ตัวเพื่อมา ทำให้ดูว่าอาการมันเป็นยังไง
คือจากที่เรายิงrequest เข้าไปในอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งแล้วมันทำงานได้เนี่ยเรามีสมมติฐานอะไรอยู่ตอนนี้
เจมีสมมติฐานว่าตัว Docker Container เนี่ยเขาน่าจะมี buffer หรือมีอะไรบางอย่าง หรือว่ามีการทำ process อะไรที่ Docker มองว่า เอ้ย คุณยังทำงานไม่เสร็จ อย่างเช่น คุณยังส่ง log ไม่เสร็จเลยนะ เขาพยายามเคลียร์พวกแบบไม่รู้เคลียร์หรือพยายามส่งให้สำเร็จให้ได้
อา
ก่อนที่จะปิดตัวหรือ restart
มันก็เลยทำให้การที่เราจะสั่ง restart มันก็ค้างไปเลยเพราะว่า log มันยังส่งไปไม่ถึงสักทีเพราะก่อนหน้านี้เราปิด
อืม
log Centralized log เราไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นอีกคอนเทนเนอร์หนึ่งที่ isolate ออกมาจากกันมันยังทำงานได้ปกติอยู่ในตอนนี้แต่เดี๋ยวจริงๆถ้าเกิดเรายิง
ครับ ใช่
load ไปสักพักก็อาจจะเกิดอาการแบบเดียวกันได้เหมือนกัน eventually แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
eventually แล้วจริงๆอะครับยิง load ไปเรื่อยๆไม่ใช่มองว่า ก็ถ้าเกิดฉันสเกลได้ดีพอ ตัวแอปฉันไม่มีวันพังมันก็จะไม่มีวัน restart อันนี้จะมองว่าไม่ถูกเพราะว่าการที่เรามีของที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือไอ้ตัว log ที่เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วยังไงมันก็ต้องถึง limit ของ Docker ที่เรา set ไว้อยู่ดี
จากที่เราทำอยู่ตอนนี้อีกอันนึงที่เราน่าจะสามารถคาดเดามันได้ก็คือเฮ้ย Docker Engine มันยังทำงานปกตินะ Docker Engine มันตอบสนองต่อ command ต่างๆนะเพียงแต่แค่ว่าคอนเทนเนอร์ที่มันกำลังมีปัญหาที่เราสั่ง
อืม
restart ไปเนี่ยมันทำงานไม่ได้แล้วมันทำให้เรา interact อะไรกับอีกคอนเทนเนอร์ตัวเนี้ยไม่ได้เลย
อันเนี้ยความแย่ที่เจมเจอนะครับพอมัน interact อะไรไม่ได้แปลว่าเขา stop ไม่ได้แปลว่า port เนี้ย <coughs> มันจะค้างอยู่แปลว่า อ๋อฉันก็ deploy ตัวใหม่ port เดิมไปแทรกมันจะไม่ได้เพราะว่า port มันชนต้องทำยังไงก็ได้ให้ stop ตัวนี้ให้ได้
อืม
อืม อันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งซึ่งตอนนั้นจะหาทางแก้ไม่ได้นะตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้
งั้นทาง
วิธีการก็คือเตรียม restart Docker Engine ไปเลย
restart Docker Engine ไปเลยก็คือต้อง force kill ทุก process ทิ้งไปเลย
ใช่ครับ
โอเค
ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะถ้าอยู่บน production น่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่ มีความเห็นเพิ่มเติมมันก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยการที่เราไอ้แอปเราเนี่ยคือฉันแค่เขียนออก console log ตรงๆง่ายๆเลยมันดูจะไม่มีอะไรแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยมันมี process ของตัว Docker Engine เนี่ยมาทำงานถูกปะแล้วไอ้ process ตัวเนี้ยด้านในมันมีการทำงานอะไรบางอย่างที่
ครับ
มันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเรารันใน Docker มันจะทำงานแบบหนึ่ง ถ้าเรารันใน Terminal มันจะทำงานอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้รันผ่าน
อืม
Docker รันอย่างเช่นรันอยู่ใน systemd รันอยู่ในที่มันเป็น daemon process มันอาจจะทำงานอีกแบบหนึ่งถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ underlying implementation หรือว่าตัวlibrary ลึกๆเข้าไปข้างในอ่ะมันส่งผลต่อการทำงานด้วย ถึงแม้ว่าในฝั่งแอปพลิเคชันเราอ่ะจะไม่ได้แบบ
อืม
แก้อะไรเลย แค่เราไปรันบนคนละ
อืม
OS บนคนละ เทคนิคบนคนละ tool บนคนละvirtualization อ่ะก็ต่างกันไปเลยเนาะ ใช่ไหม
จริงครับ
ครับงั้นจริงๆมันเหมือนแบบว่าเอ้ยเราจะต้องรู้ได้ว่าโปรแกรมของเราไปรันอยู่ที่ไหนแล้วเฮ้ยเรามีโอกาสจะเจอปัญหาอะไรจากการที่โปรแกรมเราไปรันอยู่ใน
อืม
Docker ไปรันอยู่ใน VM ไปรันอยู่ใน เครื่องแล็ปท็อปบ้างอ่า
คราวนี้ อันนี้เราก็จะตรงไปเลยว่าเออเราเห็นปัญหา แล้วเราแก้ไงอะ
เออใช่
ถูกไหมเนี่ยเราแก้ยังไงก็คือจริงๆเราจะย้อนกลับไปเมื่อตัว Docker Compose เมื่อกี้นะครับก็คือเหมือนที่เราบอกกันว่า เหมือนประมาณ ได้มายังไงก็เอาอย่างนั้นไม่ได้ไปอ่านเลยว่าแบบเขามี option อะไรเขาต้องทำยังไง best practice คืออะไร
อืมอืม
นะครับผม จริงๆแล้วครับถ้าเกิดเราเข้าไปอ่านแล้วอะตัวถ้าอันนี้ผมเน้นย้ำว่ามีเฉพาะ เน้นย้ำว่า เฉพาะของ Fluentd นะของ driver ตัวอื่นหรือของ
ครับ
log เจ้าอื่นๆก็ต้องแนะนำให้ไปอ่านเพิ่มกันเอง
อืม
แต่เจมเข้าใจว่ามันควรจะมีคล้ายๆกันอันแรกเลยครับก็คือมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า max buffer size
อืม
เจมจะบอกว่าอ่ะเอาเป็นแค่1 meg พอ max buffer size หมายถึงอะไร
ครับ
buffer size หมายถึงว่าปกติที่เจมบอกอะว่า log อะมันจะเข้ามาเยอะมากแล้วมันจะกองรวมกันมันไม่มี buffer อะไรมันก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆคราวเนี้ยครับ อันนี้เป็นแค่ simple ก็คือเราบอกว่า max buffer size คือ1 meg แปลว่าเมื่อมัน over 1 meg ไปแล้วอะครับมันจะไปเขียนทับวนไปเรื่อยๆแปลว่าขนาดของ log เราที่เก็บอยู่ใน buffer ในขณะที่มันกำลังส่งไปหา Fluentd จริงๆเนี่ยมันจะไม่เกินนี้มันจะทำให้ไม่กิน memory เยอะอันนี้อันแรก
อ่าโอเค
ครับ อันที่2ก็คือโหมด non blocking non blocking mode อันนี้จะทำงานเหมือนตัวที่เป็น asynchronous นะครับผม และอีกอันหนึ่งก็คือ Fluentd async ซึ่งเจมเข้าใจว่า Fluentd async เนี่ยจะทำงานอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือเขาจะไปทำการพยายามต่อ Fluentd ตัวเนี้ย driver เนี่ยแบบ asynchronous ตลอดเวลา ถ้ามันหลุดมันก็จะต่อแบบ async ถ้ามันหลุดก็จะต่อแบบ async อืม
อืมอืม
ใช่ อันนี้คือ practice 3 อันที่เจมไปเจอมา
ครับ
อืม
โอเคแต่การที่เราเซต3สิ่งนี้เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดนอกโอเคมันอาจจะช่วยเราแก้ปัญหาไอ้เรื่อง
<clears throat>
log ค้างแล้วคอนเทนเนอร์มันค้างไปแต่ว่ามันมีข้อเสีย ยังไงบ้าง
ข้อเสียยังไงบ้างก็คืออย่างแรกคือถ้าเรา fine tune ตัว buffer size ไม่ดีอะครับหนึ่งเลยคือ log หายแน่ๆใช่
log หาย ครับ มันก็จะไม่การันตีแล้วว่า
ครับ
log ที่เราออกมาทุกอันมันจะไปเข้า Centralized Log หรือเปล่าใช่ไหมมันอาจจะสมมติส่งไม่ทันมันก็คือถูก overwrite ทับอีกหายไปอีก แล้วเราก็จะงงได้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะก็คือ <clears throat> ด้วยความที่ว่า ถ้าเกิดเราพยายามมันเขาพยายาม reset restart ตัวเองเนี่ยมันมี log อยู่ก้อนหนึ่งที่พยายามส่งให้ถึงแต่ถ้าเกิดพอเราเซตอย่างนี้แล้วมันไม่บล็อกการทำงานของกันและกัน
อืม
มันอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้ตอนที่เกิดการ restart ของ Docker
อืมแล้วปกติส่วนใหญ่ช่วงที่มัน
อืม
restart หรือมัน crash มันก็จะมี log สำคัญที่ว่ามันไปพังตรงไหนซึ่งมันก็ทำให้เราหาปัญหาไม่เจออีก เออ
อาจจะหายไปถูกต้องครับ
อาจจะหายไป
คราวนี้พอเราแก้ประมาณนี้แล้วเราลองมาดูผลลัพธ์กันดีกว่า
งั้นโอเคงั้นเรา save แล้วเราก็ต้องทำยังไงต่อ
อ๋อจริงๆก็คือจริงๆมันจะสั่ง restart ไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยไอ้ Docker เจ้าปัญหาเนี้ย เรายัง stop เขาไม่ได้
อาครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราเจมกด restart ให้ก่อนปัญหาก็คือที่เจอมาครับมันจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเจมก็เลยมองเน้นย้ำว่าแบบการเขียนเวลาแบบให้เราเขียน log เนี้ย หนึ่งเลยก็คือ กลับไปมองที่ตัวแอปพลิเคชันด้วยเนาะว่า log นั้นน่ะสำคัญจริงๆหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็น feed log ไร้สาระเข้ามาและทำให้ระบบอาจจะเกิดปัญหาได้เหมือนกัน
อืมก็คือเก็บ log เยอะเกินไปเกินความจำเป็นก็เปลือง
ครับ
cost ต่างๆด้วย
ใช่
อา
ครับถูกต้องแบบแต่ก่อนเจมเคยนะแบบบางที่ก็คือแบบ console log แล้วก็แบบ เนี่ยบอกว่า start simple logging นะ
อืม
บอกว่าเอาไว้ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบางที่เจมเคยเจอแล้วก็ไม่ได้ลบออก
ครับ
พอไม่ลบออกปุ๊บ log มันก็โตขึ้นเรื่อยๆใน มันก็เป็นแบบโตขึ้นในทั้ง storage ที่เราเก็บ log จริงๆกับ
ครับ
อาจจะนำพาไปสู่เจอปัญหานี้เหมือนกัน
แต่อย่างในกรณีเนี้ยปัญหาที่เราเจอเนี่ยต่อให้เราเปลี่ยน
อืม
log library let's say ไปใช้ log library ตัวอื่นจะใช้ Pino ไปใช้หลายๆตัวที่เราใช้กันใน Node ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันยัง
ครับ
write ยังเขียนออกที่ standard out อยู่มันก็น่าจะยังมีปัญหาอยู่ใช่ปะ
คาดเดาว่าน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะ
อ่า อืม
ครับ
โอเคเพราะว่ามันไปโดนตรง
<clears throat>
Docker Engine อยู่ดีถ้าเราไม่ปรับ config Docker Engine เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาที่การ
ครับ อืม ครับ
log
แต่อันเนี้ยเจมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นิดนึงสงสัยตัวเองนะอันนี้อยู่ๆก็เพิ่งคิดมาได้เลยว่าแบบเอ๊ะ แล้วถ้าฉัน ไปใช้ตัว Orchestrate Docker อย่างเช่น
Kubernetes
Kubernetes
อ่า
อะไรอย่างนี้ เราต้องเซตยังไง เจมว่ามันก็น่าจะมีทางเซตของเขา
อืมอืม
อาจจะต้องอยากให้ก่อนเซตเนี่ยลองไปหา best practice ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ปกติแล้วเนี่ยDocker มันจะเขียน log ลงไฟล์เนาะคือถ้าแบบเราไม่เซตอะไรเลยไม่ set driver แบบเนี้ยมันจะเขียน log ลงไฟล์จริงๆอีกอันหนึงที่เคยเจอคือเขียน log ลงไฟล์จน hard disk เต็ม
อืม
พอ hard disk เต็มปุ๊บเขียนไปไม่ได้ก็คือกลายเป็นทั้งเครื่องอะแบบprocess นี่ crash หมดเลย แล้วพอมันเต็มปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะบูตไม่ขึ้นด้วย
อา
เพราะว่ามันไม่มีเนื้อที่ในการไป
อืม
allocate ของตอนที่มันจำเป็นต้องบูตขึ้นมา ก็จะทำให้กู้ยากอีกนะครับตอนถึงแม้เขียนลงไฟล์เนี่ยมันก็มี
อืม
config ให้เราตั้งด้วยเหมือนกันเนาะอีกอันนึงคือเวลาที่มันเขียนลงไฟล์เนี่ย บางที speed ของดิสเรามันก็ส่งผลต่อ performance app ด้วยนะใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเวลาเราเขียน
อืม
console log ปุ๊บมันก็ต้องพยายามเอาไปเซฟลงไฟล์ให้ติดทีนี้ถ้าเกิดดิสเรามันช้าเนี่ยกลายเป็นว่า log เป็นตัวทำแอปช้าแทน อันนี้เคยเจอเหมือนกันใช่
อืม น่าสนใจครับ เขียนลงไฟล์
อืม
โอเคเรากลับมาที่ Demo กันแป๊บหนึ่งนะครับพี่ชาร์ปโทษที <laughs> ก็
ได้เลยครับอืม
กลับมาคราวนี้ เราจะสาธิตว่าถ้าเกิดว่าเรา set config ใหม่แล้วเนี่ยในเฉพาะตัว node นี้นะ แล้วเราทำการ stop ตัว Fluentd ทิ้งไป เราก็จะเหลือแค่ตัวนี้ละที่มันสตาร์ทอยู่ 43 วิที่แล้ว
อืม ครับ
นะครับ แล้วเราก็มาลองยิง load ของเรากัน
อ่าฮะ
มีระหว่างนี้เรามีเกร็ดความรู้ไหมครับว่าแบบจริงๆแล้วคำถามคนอาจจะนั่งดูเราแล้วบอกเฮ้ยเราใช้แปลว่าเราไม่ต้องมี tool load test แล้วนี่มีตัว AB นี่มันก็สามารถเหมือนใช้ load test ได้อันนี้ก็แอบขายเลยว่า จริงๆเรามี episode load test อยู่ถูกไหมพี่
<chuckles> ใช่ใช่ครับเดี๋ยวก็นะไปตามดู episode load test กันได้นะครับ
โอเคครับจะเห็นว่ามันจะมีบางครั้งที่ยิงแล้วเกิด connection refuse connection refuse เนี่ยเกิดจากการที่เหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอะนะว่า ตัว resource เขาอาจจะมีไม่เพียงพอแล้วทำให้เขา force restart ตัวเอง
อืม
เราจะเห็นว่าเนี่ยครับ status ล่าสุด restart เมื่อประมาณ2วิที่แล้ว เราจะเห็นว่าเอ้ยเขาสามารถกลับมา restart ตัวเองได้ มันก็ทำให้แอปเราสามารถแบบ อย่างน้อยก็ยัง มีคล้ายๆเขาเรียกนะ self healing อยู่ระดับหนึ่งก็คือกลับมาทำงานได้ไม่แบบค้างหรือ crash ไปเลย
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดต่อให้ log มายังไงปุ๊บเขาก็สามารถ restart ได้ตลอดเวลา
อ่ะเราลอง restart มันหน่อย เราลองสั่ง restart มันหน่อย
ปุ๊บ อาจจะนานหน่อยนิดนึงแต่มันก็ restart ได้ <coughs> อาเรียบร้อย
โอเคยัง restart ได้ ก็คือสิ่งที่เราแก้ไปเนี่ย
ใช่
เราแก้ทำให้log เนี่ยมันเป็น asynchronous mode แล้วก็ limit buffer size ด้วย เพื่อที่เวลาที่
ครับ
log มันใหญ่เกิน limit ของเรา มันจะได้ drop log ที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไอ้ asynchronous เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้การ log เนี่ย เวลาจะส่งไปที่ Fluentd มันไม่บล็อกการทำงาน เนาะใช่ไหมพอมันไม่บล็อกการทำงาน
อืมใช่ครับ
เราก็ยังสามารถ interact กับตัวแอปพลิเคชันเราได้ แต่ว่าความ ข้อ ปัญหาของมันก็คือ log เราจะหายได้ เพราะนั้นถ้าเกิดใครแบบ
ครับ
rely on log มากๆ แล้ว log ต้องแบบมาครบ วิธีการนี้ก็จะไม่ได้แนะนำนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บ
<clears throat>
log ที่มันมีความสำคัญมากๆ ยกตัวอย่างเช่น audit log การเข้าใช้งานต่างๆผมคิดว่าเราไม่ควรจะ log ออกที่ console log แบบนี้ แล้วก็มันมีโอกาสหายได้อยู่แล้วเนาะเราควรจะ
อืม
ส่งไปสัก ส่งด้วย channel อื่น ส่งด้วยช่องทางอื่นที่มันมีความเสถียรมากขึ้น
<clears throat> จริงๆของผมในฝั่ง part ผมที่เจอมาอยากเล่าให้ฟังแล้วก็ตัวที่อยากให้ทุกคนแบบเห็นภาพก็จะมีประมาณนี้
ครับโอเคจริงๆเรื่องproduction issue เรื่องระบบล่มเนี่ยเป็นพี่มองว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เนาะเวลาที่เราเจอ issue เป็น production จริงแล้วเราต้องตามแก้ปัญหาจริงเนี่ยมันก็ทำให้แบบเราได้ความรู้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
อืม
ทีนี้
ครับ
เข้าใจว่าไอ้สิ่งเนี้ยเหมือนตอนนั้นที่เกิดเนี่ยก็คือเจมใช้เวลาในการหาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ยังใช้เวลาแบบเพิ่มเติมในการทำความเข้าใจอีกว่า behind the scene แล้วลึกๆด้านในแล้วเนี่ยมัน ทำงานยังไงทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้ได้กว่าเราจะทำ demo ตัวนี้มาเหมือนเจมก็ลองมาหลายรอบเหมือนกันนะ
อาใช่ครับลองมาหลายรอบว่าแบบ
เออใช่
ทำยังไงให้มันแบบเขาเรียกอะไร reproduce ได้ชัดเจนที่สุด
อาใช่
ให้ทุกคนเห็นภาพใช่
อาใช่ระหว่างที่เราพยายาม reproduce นี่เราก็ได้รู้เรื่องเยอะมากขึ้นของเรื่อง Docker เราไปนั่งขุด source code กันดูว่าทำไมมันถึงทำงานแบบนี้เนาะก็ทำให้แบบเรา
อา
จริงๆการที่เรามาแชร์ตรงนี้ ก็คือเราได้ลองดูพวกนี้มาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังแต่ว่าผมอยากจะ ถ้าเกิดทุกคนมีเจอปัญหาแบบนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนลองขุดให้มันลึกขึ้นแล้วกันลองเข้าไปดูให้มันลึกๆเราก็จะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากระหว่างที่เราพยายามจะ reproduce มันเนี่ย นะครับ
อืม
เราจะเข้าใจปัญหามันดีมากเลยขอบคุณเจมส์ที่แบบมาแชร์นะ
ครับ
ปัญหาบน production ให้ฟังแล้วก็ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ในการเอาสิ่งนี้ไปใช้นะครับทำให้ production ของเรามัน ทนทานต่อข้อผิดพลาดมากขึ้นเนาะแล้วก็ใช้งานของได้ถูกมากขึ้นนะครับจริงๆ log นี่ทำร้ายหลายคนมาหลายรอบแล้วนะก็ ของผมก็เจอหลายรอบเหมือนกันแต่วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆของที่เจมส์ดูมาแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังโอเค
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับก็ ฝากทุกคนติดตามช่องเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ ทำคลิปดีแบบนี้ เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังแบบนี้ต่อไปในอนาคตด้วยครับ โอเค อันนี้เราสองคนลาทุกคนไปก่อนนะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ